ปู่ย่าตายาย โดยไม่ได้รับอนุญาต หรือถือเอาของญาติมิตรมากกว่าที่เขาอนุญาต องค์ประกอบของการทำผิดศีลข้อสอง ต้องประกอบด้วยองค์ห้าประการคือ หนึ่ง ทรัพย์หรือสิ่งของนั้นมีเจ้าของหวงแหน สอง รู้ว่าทรัพย์หรือสิ่งของนั้นมีเจ้าของหวงแหน สาม มีเจตนาคิดที่จะลักทรัพย์หรือสิ่งของนั้น สี่ พยายามลักทรัพย์นั้น ห้า ได้ทรัพย์หรือสิ่งของนั้นมาด้วยความพยายาม โดยสรุปของการทำผิดศีลข้อสองนี้ อยู่ที่เจตนาจะลักของผู้อื่นในทางทุจริต โดยมีความตั้งใจจะยึดเอามาเป็นของตนให้ได้ ถ้าทำครบองค์ห้าประการที่กล่าวมา ก็ถือว่าผิดศีลทันที ส่วนเกณฑ์ในการส่งผลวิบากกรรมหนักหรือเบา ขึ้นอยู่กับ หนึ่ง ทรัพย์สินหรือสิ่งของนั้นมีค่ามาก มีโทษมาก มีค่าน้อย มีโทษลดลงตามลำดับ สอง ขึ้นอยู่กับคุณความดีของผู้เป็นเจ้าของทรัพย์นั้น ถ้ามีมาก โทษก็มาก และ สาม ขึ้นอยู่กับความพยายาม ถ้ามีความพยายามที่จะได้สิ่งของนั้นมาก ก็จะมีโทษมาก ถ้ามีความพยายามน้อย มีโทษลดลงตามลำดับ ผู้ละเมิดศีลข้อที่สอง ก่อนที่จะละจากโลกนี้ไปนั้น ได้มีภาพกรรมนิมิตที่ตนเคยทำมานั้น มาฉายปรากฏให้เห็น จิตจะเศร้าหมองไม่ผ่องใส ย่อมไปบังเกิดในนรกทันที ตัวอย่างเช่น พวกที่เคยโกงเงินหลวง ก็จะถูกนายนิรยบาลจับใส่ถุงเงินขนาดใหญ่ แล้วนายนิรยบาลก็ปิดปากถุงไว้แน่นหนา มิให้สัตว์นรกหนีออกมาได้ จากนั้นก็เหวี่ยงถุงเงินทุ่มลงกับพื้นอย่างเต็มแรง เหวี่ยงไปมาหลายรอบ จนกระทั่งสัตว์นรกที่อยู่ในถุงเงินนั้นแหลกเละ ร่างกายละลายไปกับเงินในถุง ตายเกิดตายเกิดนับครั้งไม่ถ้วน ส่วนพวกที่เคยโกงที่ดินของคนอื่นมาเป็นเจ้าของนั้น สัตว์นรกจะถูกแผ่นดินขนาดใหญ่ที่ร้อนระอุตกทับใส่ร่าง จนร่างกายแหลกเหลวไม่มีชิ้นดี ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสนับครั้งไม่ถ้วน บางพวกที่ชอบรับสินบน ก็จะถูกนายนิรยาบาลใช้มีดอันคมกริบกรีดท้องจนเห็นกระดูกสันหลัง จากนั้น นายนิรยาบาลก็จะตักเหล็กร้อนๆที่มีลักษณะกลมแบนคล้ายๆเงินเหรียญ มายัดใส่ท้องจนเต็ม เหล็กร้อนในท้องนั้น ก็จะเผาไหม้ละลายร่างของสัตว์นรก ทำให้ได้รับความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส และแหลกเละไปในที่สุด เมื่อผลกรรมจากสัตว์นรก ย่อมเกิดเป็นเปรต มีลักษณะลำตัวเป็นเหมือนแผ่นหินที่มีความร้อน มีขาสองขายืนรองรับแผ่นหินนั้นไว้ เพราะเศษกรรมที่ชอบไปขโมยของสงฆ์ เปรตบางพวกเคยมีวิบากกรรมไปขโมยของกินที่เขาจะนำมาถวายพระ เมื่อเศษกรรมเบาบางก็จะเกิดมาเป็นเปรตกินขี้ เมื่อผลกรรมจากเปรต ก็มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นหนอนชอบชอนชัยน้ำเลือดน้ำหนองเป็นเวลายาวนาน และโทษเบาที่สุดเมื่อได้มาเกิดเป็นมนุษย์ จะเกิดเป็นคนยากจน เป็นคนอดอยาก ไม่ได้สมบัติตามที่ตนต้องการ ทำธุรกิจการงานใดก็จะถูกโกงได้ง่าย ทรัพย์สินย่อมพินาศไปเพราะภัยต่างๆ เช่น อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย ราชภัย โจรภัย เป็นต้น แถมยังเป็นโรคจิตทางประสาท เช่น โรคหวาดผวา เพราะวิบากกรรมที่ชอบไปข่มขู่เจ้าของทรัพย์ให้ตกใจกลัวเป็นต้น ดังนั้น เมื่อเราทราบถึงวิบากกรรมของการลักขโมย ซึ่งเป็นการผิดศีลข้อที่สองแล้วนั้น ก็ควรหักดิบเลิกพฤติกรรมที่ได้กล่าวมาแล้วตั้งแต่ตอนต้นให้หมด แล้วหันมาประกอบสัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพในทางสุจริต โดยไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อน และเพื่อให้ปลอดภัยในทรัพย์สินของตนเองและผู้อื่น ซึ่งจะทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขตลอดไป ทั้งในภพชาตินี้ และในภพชาติหน้า ตราบกระทั่งเข้าสู่นิพพาน